สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ข้าวจี่เอี้ยงว่ากันนะจ๊ะทุกคน วันนี้มาดูของเล่นใหม่ของพี่แผน แล้วก็มาดูหน้าพี่แผนกัน แล้วก็ตัดมาที่นายข้าวจี่ สุดหล่อของเรา เขาไปวิ่งมาแล้วเขาก็เหนื่อยนะครับ ดูเท้า ดูปาก แล้วก็ดูหูดังเขาไว้ดีๆนะครับ ดูเขาไว้ดีๆ ดูเขาไว้ดีๆ ดูเขาดีๆนะครับ นายข้าวจี่เขาขี้ดื้อขนาดไหน เขาเป็นหมาจอมซนนะ นี่ครับใบหน้าเขา เขาก็ง่วงนอนเป็นปกติครับ นี่ครับ ใครอยากเห็นหน้าใกล้ๆของพี่จีครับ นี่ครับเขานั่งน้ำลายยืดอยู่ครับเพราะเขาไปวิ่งมาเหนื่อยมาก ให้
ให้อย่ามาเบิ่งอย่ามาดูจีหลายหลายจีอยากอาย ให้จีจะเปลี่ยนเสียงพูดใหม่จีก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่ามันชินแล้วแบบเนี้ย จะให้จีเว้าไทยหรือเว้าลาวดีพี่ๆคอมเมนต์มานะครับ ว่าพี่จีจะเว้าไทยหรือเว้าอีสานแบบปู่เจ้าดี เฮ้ยทำไมมันเป็นสิ่งอย่างนี้ว่าไปวิ่งมาแล้วก็เหนื่อยเฮ้ยนั่งตากพัดลมก็เย็นดีเฮ้ยแล้วก็ทำหน้าแบบไหนดีเฮ้ยอยากอายกล้องเด้เฮ้ยอยากนอนแต่ว่าจะมาถ่ายทำไมนี่ตีนก็ดำ
ไปวิ่งมานะคะพี่ๆแล้วก็เอาจมูกไปดุดอะไรมาดูพี่แผน นี่พี่แผน ไปมุดไปขุดไปอะไร พาน้องไปแล้วก็น้องก็เป็นไปด้วย พี่จี ข้าวจี ข้าวจี
เรียกกันทำไมนี่ พี่ๆคอมเมนต์มานะว่าจะให้ข้าวจี่พูดอีสานหรือจะมาพูดไทยจีได้หมดนะจีได้หมดจีพูดได้หมดเลยแต่พี่ๆต้องคอมเมนต์มานะคะว่าชอบข้าวจี่ในแบบไหนเฮ้ยอยากอายกล้องก็เลยหันข้างให้ได้หันหน้ามาแล้วอยากอายอยากอายแต่ว่าอยากอายอยากอายตีนดำดิอยากอายเอ้า
มันสิตกเลยฮะมันสิตกเลยฮะมันจะตก เอาหัวสักเด้หัวสักเด้หัวสักเด้นี่เนี่ยเดี๋ยวกัด ยังอีก ยังอีก
อย่าตีนะ อย่าตีนะ เดี๋ยวได้กินมาม่านะ เดี๋ยวได้กินมาม่า อย่าตีจีนะ อย่าตีจีนะ
พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ข้าวจี่อิหยังว้าด้วยนะครับ คอมเมนต์มานะครับว่าจะให้ข้าวจี่ พูดอีสานหรือว่าพูดไทยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย